สวัสดีค่ะ
ไม่ค่ะ เอาไปจ่ายน้ำ
เอาน้ำมาส่งแล้วเหรอคะ
ให้เขาไปเอา
อ๋อให้เขาไปเอา
อยู่พี่อยู่พี่
เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะคะ การเตรียมตัวที่จะซ้อมนะคะพี่น้องขา
นี่อยู่นี่ พ่อ
บรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นกำลังไปเอาน้ำครับพี่น้องคะ กำลังไปเอาน้ำเสียพ่อพ่อชัย ย่างไปเอาย่างไปเอาบักม่วงแม่ ให้ถ้วยเหลือ เรามากินไป เอาบักม่วง สิเปิดเพลงละติ บ่เออแกสดแล้วไปนึกว่าสิเปิดเพลงได้ ชมบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ เจเร็ว
ครับผม
<laughs> หมุนท่านหมูเสยเนาะ อ่าเก่ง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 ลูก พัฒนาไปเรื่อยๆ น้องบอล น้องยังเกาะลืมซื้อตลอดเลย
น้องนิกครับผม
ฮะ
นิกราเชนครับ
น้องนิกน้องนิกน้อง
สวัสดีครับคุณแม่โต้ครับ
น้องยัง น้องโต้ รายงานตัวหน่อยน้องอะไร
เดียครับ น้องเดียครับ
น้องน้องน้องที่สุด <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องยังนั่นทั้งหน้านั่น
นี่บอเตะอัตคัดค่ะ
น้องเตอัตคัด
ค่ะ บริคัดธรรมดาค่ะคัดคัด
น้องเต้ น้องซี่ซี่ น้อง น้องยัง
กระลอกค่ะ
น้องกะลอก นี่บ่อันขวัญใจคอนวอยเขาว่า
ก็ว่าที่
น้องกะลอกขวัญใจคอนวอยนี่ติ อืมผู้นี้เนาะเอ้ยคอนวอยว่าเป็นอายุอันนอนก็น้องย้อนน้องกะลอกนี่ล่ะ เฮ็ดดีๆเด้อเขาสิบ่น่ะเด้ น้องน้องอะไรไม่รู้ไม่ใช่น้องนะคะ อันนี้เป็นพี่นะคะ
สวัสดีครับพี่ครับ ครับ
น้อง
น้องก๊อฟครับ
ก๊อฟค่ะ น้องรัง เบลอัตคัดค่ะ เอ้า <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศการซ้อมนะคะ อันนี้น้องอะไรคะ
แจ็คครับ
น้องแจ๊คน้อง น้องมาใหม่เออถามละถามไปแล้ว
ผู้ชายก็ปล่อยมือเดินเลย
อุ้ยมาห่อนแถมมองนี่ สวัสดีค่ะน้องอะไรนะคะ
น้องบิ๊กครับ
น้องบิ๊ก น้องบิ๊กน้อง น้อง น้องสมัยสายเดา
โอ้บ่สายเดาแล้วสายจม
เออสายจมแล้ว น้องอะไรอ่ะ
น้องเจมส์
น้องอะไรอ่ะ
หญิงเจมส์
ไม่รู้
เอาต่อนะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งโดดสองไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่
อ่ะ
เห็นปะสองสามสี่
นี่ค่ะ ความตั้งใจของลูกๆนะคะพี่น้องครับเป็นทุกคนในหมู่บ้านนี่ บ่คิดว่าสิเป็นเป็นทุกคนค่ะลูกๆผู้ชายแต่ผู้ชายแท้ล้วนๆเลยข้างหลัง เป็นทุกคนน่ารักทุกคนเต้นดีเต้นเก่งทุกคนหมุนทันด้วยนะคะ
หกเจ็ดแปดไปหนึ่งโดดสองไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ได้เนาะ ต่อเด้อสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอาไหมแม่เอาไหมเอาไหมแม่น้องนิกบ่ทัน น้องนิกบ่ทันเน้นแน่
เออเดี๋ยวเสร็จเล่นเอง
เน้นแน่เน้นแน่ บ่ทันบ่ทัน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่วาดห้าหกวาดเจ็ดแปด
เฮ็ดแขนตึงๆลูก เฮ็ดแขนตึงๆมันสิงามไปเองมันแขนยาวๆน่ะ
ตามเมียมาเลยเฮ้ย
ป้าไปไส
ตามมาเอาหนูนี่ละอาย
<laughs> โอ้ยเนาะจะเป็นอยากได้ผัวเนาะ โอ้ย เขาพาเต้นอีนี่ซัก บัดยามดนตรีเดินแห่งคักบัดนี้เพิ่นเด้าบัดนี้เบิ่งเพิ่นเด้าบัดนี้ จักเหงื่อจักอิหยังอันออกเต็มบัดนี้
แปดไปหนึ่งสองสามสี่วาดห้าหกวาดเจ็ดแปด อ่ะท่าแรกตั้งแต่ท่าแรกวันนี้เด้อห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งโดดสองไปสามสี่
หนูทำเครื่องดื่มอยู่
เจ็ดแปดไปหนึ่งสองสาม
หนูทำเครื่องดื่มว่าไปมันเฮ็ดยากเนาะ ไปเที่ยวเลย ค่ะพี่น้องครับบรรยากาศทั่วไปเนาะนะคะในการซ้อมนะคะของ น้องๆแดนเซอร์นะคะวันนี้นะคะครูวีก็มอบหมายให้ครูชานะคะพี่น้องคะมอบหมายให้ครูชาได้เป็นครูพาลูกๆได้ซ้อมนะคะ อ่าบัดนี้นี่ก็ เดี๋ยวครูวีเพิ่นก็สิเข้ามาเพราะว่าเพิ่นเพิ่นติดธุระเพิ่นต้องไปธุระเฮ็ดธุระส่วนตัวของเพิ่นนะคะก็สิเข้ามาประมาณพุ่นละทุ่มสองทุ่มเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนัดสองทุ่มกับลูกๆนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องได้อีกเพลงหนึ่งว่าซั่น ให้ครูชาจัดการให้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศทั่วไปเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ทางบรรยากาศทางในสำนักงานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีครึ้มฟ้าครึ้มแหน่แต่ว่าก็แดด
ใช่ ไม่ตกหรอก
ครึ้มอยู่แต่ก็แดดแต่ว่าบ่ตก
แม่
ตกก็บ่ได้ย้านดอกอยากให้มันตกหลายกว่าพู้นล่ะจั่งสิอั่นสบายสบายแหน่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งโดดสองไป
กับบรรยากาศทั่วไปนะครับพี่น้องคะ
เจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ว่าห้าหกว่า
ทางนี้ก็ยังขายของคือเก่าค่ะมื้อแลงก็ฝากให้เด้อพี่น้องค่ะขนส่งสิขายมาม่าครับนะคะกล่องละยี่สิบบาทพอให้ลูกๆได้อ่ากินเนาะพี่น้องเนาะบัดเทื่อเขาอยากกินแบบแนวอื่นที่บ่อยากกินข้าวจั่งซี้นะพี่น้องค่ะเขาก็สิพากันกินแบบพวกมาม่าคงมาม่าคัพจั่งซี้นะพี่น้องค่ะเนาะพาพี่น้องชมบรรยากาศนะคะซ้อมเพลงอะไรนั้นนะคะลุ้นๆครับพี่น้องค่ะลุ้นๆกันนะคะ
นะช้าๆรอบหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่วาดห้าหกวาดเจ็ดแปดลงสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเห็นเนาะต่อเด้อห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สไลด์สไลด์สไลด์เอาเด้อสองสามไม่นี่ไปถามไปถามต่อได้ไหมห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดไหมครับห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยววะต่อเลยเด้อห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เดินห้าหกเจ็ดแปดเห็นเนาะค่ะ
บรรยากาศทั่วไปในการซ้อมครับพี่น้องคะนะคะกับวันนี้นะครับพี่น้องเฮานะคะลูกๆก็อยู่ทางหลังพุ่นล่ะสู้ๆนะคะ
ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ไป
เนี่ยพี่น้องคะ
แปดกับสี่
หนึ่งสองสามสี่ไอ้หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมห้าหกเจ็ดแปดแม่นอยู่บ่
สี่
อืม
ได้ซี่บอกไม่รู้ว่าถึงได้ถึงท่านี้มันเป็นตามดนตรีแม่
เต้นตามเต้นตามเพลงเออไปโหลด
เพราะคอยได้นับ
อืม
เอามาเด้อต่อเด้อ
ถ้างั้นก็ปล่อยเขาไปกินน้ำ เอาเอาเขาให้เขาไปเอาน้ำไว้ซะก่อนจะฟ้าวกินซะดอก
หยิบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาโอ้เดี๋ยวค่อยกิน
อยู่เออเดี๋ยวค่อยกิน
หยิบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
เออ
รอแป๊บเดียว
ในถังเราก็มี
ไปก่อนเนาะเสร็จแล้วกันแล้วเลย
ในถังเราก็มี ท่าเต้นท่าเต้นไม่ยากแต่ว่าสวยเฮ็ดให้น้องๆได้เต้นได้ทุกคน
เน้นไลฟ์กุ๊กกิ๊กสนุกสนุก
แม่น น่ารักน่ารัก
มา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 ต่อนะหลังจากที่เขายาโอ้สไลด์สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดแล้วนะ ขึ้นมาเป็นแปดแล้วอ่ะ
บ่มันนับอันนี้ได้สี่แล้วก็มันนับอย่างได้แปดอยู่
เออเดินเดินนี่แปดมันเหรอ
สไลด์สองเทื่อเอง เพิ่ม เออ เดินอ่ะเดินแปด
มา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 ต้องฟังลงดีๆนะพ่อคอยแต่หน้าอะไร
ค่ะ อ่าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะขนส่งสโลสนิทก่อนเด้อฝากพี่น้องติดตามรับชมขนส่งน้ำเป็นกำลังอกกำลังใจให้ทีมงานน้องๆแดนเซอร์นะคะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า